ขึ้นไม่ได้สงกรานต์ สงกรานต์มาที่อัมพร อัมพรจะจ่ายเข้าไหนไม่ดีแต่อัมพรยังแย่งกลับมาได้ อัมพรปล่อยให้เล่นเลยครับธัญพัฒน์ ธัญพัฒน์จิ้มมาแม่จะให้กับวิทูลหรือจะไปเองครับลูกนี้แต่ก็โดนดักไว้ได้ วีสุวรรณภูมิครับ โดนแย่งไปครั้งหนึ่งสักน้อยคืนกลับมา สมยศ สมยศจะฟ้องเอา ฟาวนะครับแต่ว่ากรรมการบอกว่าให้เล่นต่อไปครับ บอลหลุดไปโอ้โหเอาละครับมาแม่ดึงดึงคึงโยกอยู่ทางริมซ้ายดึงคึงโยกอยู่ยังได้อยู่หลุดไม่หลุดหลุดมาหนึ่งจิ้มไหมเพื่อนอ่านะครับเติมขึ้นมาแถวสองปาดเลี่ยนเข้ามาตรงกลางโดนแหย่ไว้ได้โอ้โห ช่วยกันเล่นดีนะครับตัวต่อ เอฟ ซี วันนี้หมายเลขสิบสี่จะให้เพื่อนไม่ดีเหมือนกันโดนตัดไปได้อ่าแล้วครับกระชากขึ้นมาอีกทีหนึ่งยิงใกล้ ไม่มีอะไรครับ ไม่ตรงตัวด้วยนะฮะลูกนี้ออกหลังเป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตู ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้นะครับสามารถติดตามชมนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับในเพจของ เอส เอฟ เอ Channel นะครับหรือสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับสามารถกดติดตามได้มีฟุตบอลดีๆอย่างนี้ให้ชมกันฮะอย่างต่อเนื่องนะครับกดกระดิ่ง Subscribe นะครับจะได้มีการแจ้งเตือนเมื่อมีการไลฟ์สด ขึ้นมาครั้งหนึ่งจะให้กับวิทูลไม่ได้ครับ ทุ่มเร็วเลยอัมพร อัมพรไปธัญพัฒน์ธัญพัฒน์กลับมาวิทูลวิทูลปีกซ้ายไปแล้วครับ จับแล้วคืนกลับมาเอาละครับมีโอกาสธัญพัฒน์ธัญพัฒน์ล็อกเข้าขวาเลี้ยงตัดเข้าในธัญพัฒน์เอาตัวบังโดนแย่ไว้ได้ ปั๊มกันแม่ดูครับลูกนี้แต่อ้อมตัวนิดนึงครับสวยทีเดียว เบิ้ลคืนกลับมา อืมดูครับลีลาแกโตใหญ่แล้วก็ผิวโอ้แต่โดนแย่ออกไปได้ครับลูกนี้ โดยวิทูล เกียรติศักดิ์ทุ่มไปครับคือหลังไป เซนเตอร์เตะยาวขึ้นมาบังไว้โดนเตะไว้ครับอัมพร หาสวดสาดยาวมาแต่ยังไม่พ้นเขตอันตรายสุวรรณภูมิยังดัดไม่ได้ มาที่สินธร สินธรคืนมาที่เกียรติศักดิ์ กลับไปที่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับ เปิดไปเปลี่ยนทางเลยนะครับลูกนี้ หักตรงขึ้นมา เปิดออกปีกซ้ายครับลูกนี้ทันไม่ทัน แม่แต่ว่าออกมาเร็วนะครับสำหรับณรงค์ ดักไว้ได้ บอลพุ่งเข้าหาผู้รักษาประตูนี้ผู้รักษาประตูได้เปรียบนะครับเยอะมากเลยเพราะว่าบอลจะวิ่งกลิ้งเข้าหาผู้รักษาประตู ความเร็วที่จะถึงบอลก่อนนั้นจะคูณสอง เทพ เทพติดเครื่องเลี้ยงไปแล้วครับเทพปล่อยหมายเลขสี่เบิ้ลออกไปที่ศักดิ์น้อย ศักดิ์น้อย ศักดิ์น้อยม้วนกลับมาโดนแย่ไว้แล้วล้มลงไปเป็นลูกทุ่มของทางฝั่งสุวรรณภูมิครับ แม่สู่ผู้ช่วยผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับว่าเป็นลูกทุ่มของสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิเปิดเลียดเส้นมาเลยครับปีกซ้ายเติมขึ้นมาโดนเอาปั๊มไว้อยู่เลยครับโอ้โหแต่ว่า ยังได้ทุ่มครับสุวรรณภูมิ ทุ่มเร็วเลย หักเข้ามาหมุนกลับไปออกซ้ายอีกทีนึง มาครับวิ่งเลี้ยงตัดหลังแบ็กมาไม่มีลายครับไม่มีธง ยังเปิดไม่ได้ครับม้วนกลับมาใหม่อีกทีนึง แต่แล้วก็โดนแย่แย่งไปครับ ธัญพัฒน์ อันนี้หมายเลขสิบสี่ ไปทางศักดิ์น้อยแก้วปาซา ศักดิ์น้อยคืนกลับมาเบิร์นมาให้เทพเทพเบิร์นขึ้นมาให้เบอร์ซีเทพอีกทีนึงเทพพลิกเข้ามายิง โดนปัดไม่ได้ครับแล้วก็เข้าไปซ้ำได้หรือเปล่า ไม่ได้ครับโอ้โห มีสัญญาณนกหวีดครับเกิดอะไรขึ้น กรรมการให้เป็นลูก เป็นลูกตั้งเตะนะครับแม่ ศักดิ์น้อยวิ่งเอาบอลไปคิดว่าตัวเองจะได้ ได้เตะมุมนะฮะไม่ใช่เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตู ลูกนี้มีโอกาสครับพลิกมาทางขวาไม่ถึงครับโอ้ไปติดอัมพร อัมพรเปิดขึ้นหน้าไปที่ธัญพัฒน์ธัญพัฒน์เบิร์หนึ่งสองกับเทพเทพคืนกลับมาธัญพัฒน์ธัญพัฒน์หลุดเข้าไปโดนแซะไว้ได้ครับโดยเกียรติศักดิ์ และก็เตะทิ้งออกมาอีกทีหนึ่งปิยรักษ์ จับบอลไม่อยู่ครับอัมพร อ่าครับจิ้มวิ่งแข่งกันกับอัมพรอัมพรโดน แซะจากด้านหลังนิดนึงแต่ว่าไม่มีนะครับคือหลังไปได้ไปจนถึง สงกรานต์สงกรานต์ออกขวาไป อ่าครับมีโอกาส เปิดสั้นๆมาโดนสงกรานต์แย่ไว้อีกอือหือ แต่ว่ายังแย่งกลับมาได้ครับกรรมการไม่ว่าอะไร คืนทางขวาทันไหมทันครับอ่าแล้วครับ สั้นๆให้เพื่อนอ่าแล้วครับตัดหลังมาโดนเซนเตอร์ซ้อนเข้ามาอีกทีหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ โดนใบเหลืองไปนะครับหมายเลขสิบสาม มาแล้วครับหมายเลขสามอีกทีหนึ่งธัญพัฒน์ธัญพัฒน์แตะไปเองธัญพัฒน์ หักเข้าใน เปิดลอดตัดหลังแบ็กมาสวยทีเดียวครับหมายเลขสี่ถึงเส้นหลัง ล็อกเข้าขวามาไม่ได้ครับปั๊มแต่ยังได้อยู่ปั๊มอีกทีหนึ่ง ไม่มีอะไรครับแม่ปั๊มกันลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะจากเขตประตู เล่นเร็วครับมาแล้วครับออกมาทางเรียบทางขวา แม่โดนตามมาแย่งไม่ได้ครับหมายเลขสิบสี่ ขยันจริงๆครับหมายเลขสิบสี่นี่ วิทูลหักเข้าในมากลับมาที่ธัญพัฒน์ ธัญพัฒน์กลับไปที่ หมายเลขสี่อีกทีหนึ่งแต่ไม่ได้ครับ วี พี สุวรรณภูมิเปิดเร็ว โดนเข้าจากด้านหลังครับ เป็นลูกฟาว เสียฟาวครับตัวต่อ เอฟ ซี สุวรรณภูมิจะได้ลูกฟรีคิก อ่าครับตัว เอฟ ซี หลุดไปแม่แต่ว่ามีธงขึ้นมาล้ำหน้าครับ มีการเปลี่ยนตัวครับสำหรับ สุวรรณภูมินะครับเอาสมเกียรติออกครับเอาสุรชัยเข้าไปแทน แม่สายฝนกลับมาโปรยปลอยอีกครั้งหนึ่งครับ แต่เกมยังดำเนินต่อนะครับตอนนี้ ตัวต่อ เอฟ ซี ยังตามหาประตูตีเสมออยู่ จะมีการเปลี่ยนตัวอีกครั้งนึงครับศักดิ์น้อยแก้วปัสซาจะออกนะครับเอาหมายเลขยี่สิบเอ็ดลงไปแทน หมายเลขยี่สิบเอ็ด
ถามก่อน เดินไปถามก่อนไหม
ลูกนี้ครับ มีการปะทะกันแต่ว่า กรรมการไม่ได้ว่าอะไรครับเกมดำเนินต่อ อัมพรเข้าไปตรงกลาง กลับมาที่ธัญพัฒน์ แม่ ธัญพัฒน์ บอลมาจับไม่อยู่ครับ ส่งมาไม่ตรงแล้วก็ค่อนข้างแรง ทุ่มไปเอสุรชัยไปแล้วครับแม่แต่โดนสงกรานต์วิ่งมาเร็วทีเดียวครับ สงกรานต์นี่คล่องเหลือเกินเซนเตอร์ฮาล์ฟของอ่าลูกนี้จ่ายขึ้นมาไม่ดีครับโดน เปลี่ยนทางเข้าไปตรงกลางล็อกไว้แต่กระโดนปั๊มไว้ครับแหม่ สวยครับลูกนี้ ออกไปทางขวา เทพ เทพม้วนกลับมาคือหลังครับขึ้นไม่ได้ กลับมาที่เทพเทพเบิ้ลขึ้นมาอีกทีนึงสวยครับลูกนี้ ตบกลับมายังขึ้นไม่ได้ครับ มาที่สงกรานต์ สงกรานต์มาที่อัมพร อัมพรเปิดมาให้กับธัญพัฒน์แม่ไม่ถึงครับลูกนี้แรงไปนะครับนิดนึง พยายามหวดเต็มที่นะครับธัญพัฒน์ เกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์เปิดเข้ากลางมา พลิกกลับไปคืนไปที่ ปิยรักษ์ออกซ้ายไป แต่โดนตัดไว้ได้ครับตอนนี้ตัวต่อกลับมาบุกทีนึง สมยศออกขวาไป ล็อกเข้าในมาครับธัญพัฒน์ พี พีสุวรรณภูมิดักไว้ได้เบิ้ลหนึ่งสองไปทางซ้ายอ่าแล้วครับอยู่เป็นกลางสนาม จับบอลไม่อยู่นะครับแล้วก็โดนแย่งไป ได้ทุ่มครับ ทุ่มโดยเทพ หมายเลขสี่โยนด้วยซ้ายเข้ามา เติมขึ้นมานะครับ ธัญพัฒน์ หักเข้าโอ้สวยทีเดียวลูกนี้ถึงเส้นหลังแม่แล้วก็โดนแย่ออกไปเป็นลูกเตะมุมครับอือหือ เล่นสั้นครับมาที่ธัญพัฒน์ธัญพัฒน์เปิดยาวเข้าไปกึ่งยิงกึ่งขวาเข้าไปแล้วลูกนี้รับสองแตกอ้าวได้ประตูครับ เอาละครับโอ้โหลูกนี้ธัญพัฒน์กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปเหมือนไม่มีอะไรนะครับผู้รักษาประตูโดดขึ้นรับแต่ว่า สองแตกครับ บอลข้ามเส้นเข้าไปเป็นลูกตีเสมอของทางฝั่งตัวต่อ เอฟ ซี ครับ เครดิตผู้ทำประตูก็ต้องเป็นหมายเลขสิบสามครับธัญพัฒน์ จากลูกเตะมุมนะครับเล่นสั้น กลับมาเสมอกันอีกครั้งหนึ่งสองประตูต่อสองแม่ครึ่งแรกนี่มีถึงสี่ประตูครับคู่นี้ ฟุตบอลคู่นี้เตะกันสนุกทีเดียวนะครับ กลับมานับหนึ่งกันใหม่ทั้งสองทีม วี พี สุวรรณภูมิโดนแย่งไปครับอ่าครับโอ้โหด้วยความขยันแต่ว่า ไปสะดุดกันเองไปแย่งกันเองครับ วี ไอ พี สุวรรณภูมิกลับมาได้บุกใหม่ ล็อกมา ดัดเข้ามาตรงข้างในเบิร์นขึ้นไปให้เพื่อน จะแหมจะเบิร์นหนึ่งสองแล้วก็โดนเสียการของบอลไป เปิดยาวขึ้นมาครับ หน้าสองตัวไล่ไม่ถึงบอล สุวรรณภูมิตัดไว้ได้ขึ้นมาแล้วครับ ขวามีซ้ายมีแม่ใช้จะเปิดเข้าไปตรงกลาง โดนดักไว้ได้นะครับหมายเลขสี่แต่ว่า ปั๊มกันกับเอสุรชัยเข้าไปแย่งต้องคืนโก ลูกนี้อาจจะจับไม่ได้หรือเปล่าอ๋อได้นะครับ กรรมการอาจจะมองว่าไม่ได้เจตนาส่งคืนหลัง แต่ ขว้างมายังไม่ดีครับโดนสุวรรณภูมิตัดไว้ได้อีก แต่ว่าก็แย่งกลับมา คืนไปอีกทีหนึ่งครับขึ้นไม่ได้ครับ ที่สมยศอีกทีหนึ่งหมายเลขสิบหก แล้วก็หมดเวลาทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นนั้นว่าฟุตบอล MIRA ครับตัวต่อ เอฟ ซี กับ วี พี สุวรรณภูมิในวันนี้ครึ่งเวลาแรกเสมอกันอยู่สองประตูต่อสองนะครับ อีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกับ นะครับในครึ่งเวลาหลังนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนอย่าง เอฟ บี ที บริษัทบริษัท โรงงานฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งกู๊ดจำกัดนะครับ เอฟ บี ที สร้างสรรค์สิ่งดีให้กีฬานะครับผลิตภัณฑ์มิล่านะครับ แล้วก็ สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับ เอส เอฟ เอ อย่าลืมนะครับท่านสามารถติดตามชมการไลฟ์สดแบบนี้ได้ที่เพจ เอส เอฟ เอ Channel และสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับ อีกสักครู่กลับมาพบกันในครึ่งเวลาหลังครับ
เบอร์เจ็ดเบอร์สิบสาม สีเหลืองห้าแปดกับห้าเจ็ดมั้งเอ้ยห้าแปดกับห้าห้า เดียวกัน
ข้อหา
ข้อหาบทเยอะนะ เรื่องเดียวกันเหรอ ไม่งั้นไม่ปามไม่ได้หรอก เราก็ดูเคสอยู่แล้วมันไม่ได้อะไรเลยบอลเสียหลักล้มอยู่แล้ว
โดนเข้าข้างหลัง
ใช่ครับ
ดูออกด้วยว่าเข้าข้างหลังโอกาสติดเชื้อสูง
วาย
เบอร์เจ็ดใคร ตัวต่อ เทพ เบอร์เจ็ดชื่อเทพ คือถ้ามองมอนิเตอร์ผมเห็นเบอร์อะปั๊บเดี๋ยวผมจะจำชื่อได้ผมไม่เห็นเบอร์ อย่างเบอร์เบอร์เสื้อเหลืองเนี่ยมองไม่เห็นเลยพี่ดูพี่เห็นเบอร์เหรอ
นี่นะตรงนี้นะ
เออ
ตรงกลางกลาง
ผมจะพลาดไงวะ ดูมอนิเตอร์ยังไม่เห็นเลยอย่าว่าแต่ดูตาเปล่า
ไม่เอา
อะไรอ่ะ
ข้าวต้มเยอะเลยไปตักได้เลย
เอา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 
นี่ตักมาเผื่อ
เอาเอาเอา โอ้เอ๋จองมองงี้เอ๋เอาก่อนเลยก็ได้
ก็ถามว่าเอ๋ว่าเอ๋ไปยักหน้าแล้ว
เอ๋มองงี้แล้วเอา
ซิกไปแล้วเมื่อกี้
โอเคเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยตามสบาย
แต่ไม่มีใครกินก็มาให้แมวกิน
นี่น่าเป็นแมว
ข้างบน
เหรอ อย่างเงี้ยพี่เอ๋ พี่เอ๋ต้องเดินเข้าไปตรงกลาง แต่ยังพี่เห็นกรรมการดูอยู่ ก็แบบ แบบพูดแบบกลางๆนะ พี่นั่งอยู่ใช่ครับ นะนะพี่นะ เดี๋ยวเลี้ยงให้เธอ เดี๋ยวกรรมการ เดี๋ยวผมมีอยู่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพูดกลางๆซอฟต์หน่อยพี่ต้องพี่แล้วพี่เข้าไปชาร์จถึงตัวเขาเลย เออ อย่าให้เขาไปชาร์จกรรมการเราโดยตรงพี่ต้องเป็นหางหน้าไฟไว้
เดี๋ยวพูดดูนะ
ฮะ
ที่ผมพูดนะผมก็อบรมกรรมการมา
พี่เบี้ยดีกว่าฝนจะตกหนักเฮ้ยอ้าวมันก็ต้มหมูนี่
อืม
เอาเดินไปหยิบเลยสองถ้วยพริกไทยเยอะ
สองถ้วยสองถ้วย
โอ้โหไม่ไหวพี่
พริกไทยเยอะ ไม่ของผมถ้วยหนึ่ง
เยอะมาเลยมัน
เพราะโอ้ยพาไปสองถ้วยเมื่อกี้
เออพ่อพ่ออูพ่ออูยังมาได้สองสองถ้วยเลยโอ้โห
มันเยอะ สองหม้อมันเหลือ
เดี๋ยวแม่ง อะไรนะประชดผมเมื่อกี้พี่มาทั้งหม้อเลยทำไงวะเนี่ย
เมื่อกี้จะหิ้วหมดแล้ว
โอ้ย
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีพี่
ลงซะแล้ว
อ่าฝนตกพอดี
เออตกซะแล้วผม
พี่วันหลังทำเสื้อทีมอ่ะผมขอเบอร์เสื้อชัดๆอย่างกว่านี้หน่อยนะ
มันไม่ชัดครับ
มองมอนิเตอร์ผมยังไม่เห็นเลยผมเลยไม่รู้ใครเป็นใครเลย
สีขาวมองไม่เห็น
เออสีมัน
ข้างหลังอะยิ่งข้างหลังอะมันออกขาวๆ
อ๋ออ๋อเนี่ย มันกลืนกันกับ
มันกลืนไปกับเสื้อเลยไง
ปกติเนี่ยมันต้องแดงเลยนะ
เออมันควรมันแดงอะไรตัดไปเลยงี้น้ำเงินก็ยังดี
ไม่แดงไม่แดงก็ดำไม่รู้ไปเลย
พอมอนิเตอร์ไปปั๊บมองไม่เห็นประกาศชื่อไม่ได้ผมก็เออเออเออ ได้แค่ริมริมแถวๆเนี้ยที่เห็น <laughs> ได้แค่อะไรเกียรติศักดิ์เนี่ยแถวๆเนี้ย
มันจะพักเลย
ธัญญาแต่ธัญวัฒน์ฝั่งนี้เว้ยฝั่งนี้เปล่า แม่งเอ้ยเนี่ยโทรศัพท์เจ๊งนะกูเอาเข้ากระเป๋าก่อน
เคสนี้น่าจะเรียบร้อยแล้ว
ตัดจบเลย
โอ้
ไม่ได้หรอก
ผมอยู่ในรถนะมีอะไรตามผมนะผมอยู่ในรถ
ไม่เอาซิไม่เอาซิ เอาไงวะเนี่ย เออระวังนะพี่มันไม่มีอะไรผิดอ่ะ เอาเอียมไหมเนี่ย ฝนตกไม่มีผลสำหรับผลไม้ ยกเลิกเหรอ จองจองก่อน
ยากแล้ว
ไฟดับแล้ว
อย่างแรง ไฟดับแล้ว ทั้งฝนทั้งลมเลย
เมื่อเช้าอ่ะแป๊บเดียวคนเต๋อเลยแล้ว ลงแรงมากนะ
อาบน้ำทำไม
เลิกแล้วเหรอ ใครบอก
อะไร